หนึ่งสอง สุด
ตำบลบะนะคะ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับโอเค
กล้องไหนคะมานะคะ
เนี่ยครับโอเค
วันนี้เดินพาเหรดวันแรกนะคะ มีชิงช้าฟุตบอลนะคะ ของหมู่บ้านปรีงก็ได้เข้าแค่ฟุตบอลใช่ไหม
ครับ
ชิงที่3ชิงที่1นะคะ
ยังไงก็มาให้กำลังใจเชียร์
ยังไงก็มาให้กำลังใจด้วยนะจ๊ะ
เยี่ยมมากเลยชนะนะครับเอาที่หนึ่งเลย ครับ อันนี้เป็นของ โรงเรียนบ้านปริงท่านผู้ชม อาจจะ ภาพ สวัสดีครับสวัสดีตอนนี้ผมอยู่ที่ โรงเรียนบ้านบะนะครับทีม ขบวนพาเหรดก็กำลังจะ เตรียมความพร้อมที่จะสวัสดีครับทักทายผู้ชมหน่อยแล้วตอนผู้ชมชมอยู่มากเลยให้กำลังใจนะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวยงามมากเลยขบวนหนองตาใกล้นะครับ คนนี้นะครับเด้อมาแล้ว สวยงามจริงๆเลยทุกขบวนเลย เนี่ยดูสิ แต่ละขบวนน้องแต่งตัวสวยงามมากเลยของ โรงเรียนบ้านบะยังไงก็ฝากชมฝากเชียร์ด้วยนะครับผู้ชมชมอยู่ตอนนี้50กว่าคนนะครับ นี่คือกิจกรรมของ ตำบลนะครับ สวยงามจริงๆ
ไปทางนี้หน่อย
สวยๆทุกคนเลย อันนี้บ้านโนนสูงนะผู้ชมบ้านโนนสูง อันนี้บ้านเฉนียงบ้านเฉนียงบ้านเราสวยงามจริงๆเลยยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตพามาชมหลากหลาย หลายๆทีม อันนี้ของบ้านไหนครับ
บ้านสำโรงครับ
บ้านสำโรงบ้านเฉนียงสำโรงบ้านเฉนียง ผ้าไหมสวยจริงๆเลยสโรง เป็นผ้าไหมน้องเขาสวมผ้าไหมสวยงามมากท่านผู้ชม สวยจริงๆขออนุญาตถ่ายภาพด้วยครับหนึ่งสองหนึ่งสองขอบ คึกคักทีเดียวท่านผู้ชมแต่ละกลุ่มแต่ละ ขบวน <laughs> สะดุ้งเลยธง อันนี้ของ โรงเรียนลานทรายพิทยาคมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นของโรงเรียน บ้านสำโรงบ้านเฉนียงนะครับ แต่เป็นหมู่บ้านสำโรง เนี่ย <laughs> มีการแซวกันด้วย ครับ ส่วนด้านนั้นก็จะเป็นของอบต.เตรียมขบวน รอสัญญาณ รอสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ โอ้สุดยอดเลยตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะครับ ไม่เกิน8 โมงเช้านะครับ โอเคเดี๋ยว ขบวนนั้นรู้สึกจะมีขบวนรถ สวยงามทีเดียวท่านผู้ชมอันนี้มีขบวนรถจักรยานไฟฟ้าบอกว่าลดภาวะโลกร้อนน่ารักจังเลยมีจักรยานรถจักรยานไฟฟ้าสีสันสวยงามมากเลย โอ้อันนี้ดีเนาะครับเนาะอันนี้ของบ้านไหนครับเนี่ย ของบ้านไหนครับ บ้านบะเหรอน่ารักจังเลยไอเดียนี้สวยมากเลยเนาะจะเงียบและใช้จักรยานโน้มีขบวนฟ้อนรำ ด้วยอ้าวให้กำลังใจขอแรงเชียร์หน่อยแล้วครับ ขอแรงเชียร์ให้เขาช่วยเชียร์หน่อยครับ เรียกให้เขาเชียร์พูดกับผู้ชมหน่อยครับให้เขาเชียร์ให้กำลังใจ โอเคครับอันนี้คือเป็น ช่อง YouTube ครับครับผม นี่กำลังมีขบวนแห่ของ ชุมชนบ้านบะ เป็น ป้ายลดโลกร้อนคัดขยะกีฬาวิเศษสวยงามมากผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดตอนนี้แต่ละขบวนคึกคักมากเลยสวยงามจริงๆเลยโอ้ดูสิอันนี้ก็จะมีวิถีของการจัดขบวนก็สวยงามเลยนะครับพาดูบรรยากาศจักรยานผูกผ้าสวยๆดูสิมีผ้าลายสบายด้วยสวยงามทีเดียวประดับประดาสวยงามมากเลย เดินสภาพหน่อยมองกล้องนี้กล้องนี้ โอเค นั่นแต่งชุดสวยจังเลย <laughs> เนี่ยดูสิบรรยากาศสวยงามมากเลยแต่ละขบวนสวยสวยท่านผู้ชม เนี่ยดูสิมีผลไม้มีกล้วยโอ้ให้ชมดูกัน สวยงามทีเดียวมีกล้วยสุก กล้วยดิบ บรรยากาศคึกคักมากเลยฝั่งนู้นก็จะมี บนรถ ก็จะมีคนฟ้อนรำเปิดเพลงฟังคึกคักมากเลยดูท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นรถขบวน นี่คุณป้ามีขนมโอ้ดูสิ ท่านผู้ชมดูสิมีอันนี้ด้วยนะข้าวต้มห่อ นี่ โอ้ย สุดยอดเลยท่านผู้ชมจ๋าเนี่ยขบวน แห่เนี่ยดูมี มะยม โอ้ยเนี่ยมีข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวแล้วก็มี โอ้สวยมากเลยบรรยากาศ ท่านผู้ชมดูสิ โอ้ย มีข้าวต้มด้วย โอ้ยนี่คือบรรยากาศแต่ละท้องถิ่นจัดกันสวยงามทีเดียว นี่ บรรยากาศเป็นหนองตาใกล้ท่านผู้ชม ขบวนหนองตาใกล้เด้อ เนี่ยดูสิบรรยากาศส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ขบวน แต่งด้วยรถประดับประดาด้วยผ้า ประดับประดาหลากสีมีว่านประดับด้วย ติดใจ คันนี้สวยงามมากเลยท่านผู้ชมสวยจริงๆเนี่ยดูสิ โอ้มีหมากมีมะละกอมี โอ้แต่งได้สวยงามมากทีเดียวเลย เนี่ยคุณยายฟ้อนประกอบ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลย ดีมากเลยเนี่ยดูประดับประดาด้วยมี พืชผักสวนครัวนะครับ มี หอม ตอนนี้ขบวนยังไม่พร้อมเนี่ย ประยุกต์มาได้หลากหลายทีเดียวนะครับมีผลไม้ มีการจำลองการเลี้ยงหม่อนไหมโอ้ยสารพัดเลยแฟนซีมากเลยครับ เนี่ย โอ้ยดูสิ โอ้ยดูครับประยุกต์มาทำเป็นไม้กวาด สีสันสวยงามทีเดียว โอ้ยบ้านบะเป็นริ้วขบวนของบ้านบะท่านผู้ชม สวยงามทีเดียว อ้าว โอ้ยสวยจริงๆเลย นี่ของโรงเรียนบ้านปรีงท่านผู้ชม เนี่ยฝั่งนี้จะมีกล้วยหอมเขียวกล้วยหอมทองมาประดับตกแต่งรถสวยงามจริงๆเลยท่านผู้ชมนี่มีมะนาวเป็นลูกเลยจัดมาสวยงามมากเลยขออนุญาตนะครับ โอ้ดูสิมีกบเป็นๆเลยนะ กบตัวใหญ่มากผู้ชมดูสิโอ้ยนี่เนี่ยกบ มีทุกอย่างเลยเนี่ย โอ้โห บรรยากาศคึกคักมากนะผู้ชมสวยเนี่ยมีผักกาด สวยงามมากทีเดียวเลย ผักปลอดสารพิษไร้สารผักปลอดสาร โอ้ยจัดมาได้สวยงามมากเลย ประทับใจกบตัวเป้งๆเลยเนี่ย เนี่ย โอ้ย เนี่ยมีพริกสดๆมีการย่างอันนั้นจำลองมาเสร็จสรรพเลย อันนั้นก็มีพริกสวนเนาะ
อุปกรณ์ตำ
มีมะนาวมะละกอพร้อมสับเลยมีกล้วยหอมทองหอมเขียว ดูสิ เนี่ยท่านผู้ชม สวยงามมากทีเดียว โอ้ เนี่ยฝั่งนี้ก็มี กล้วยสุกเป็นเครือเลยเนี่ยแล้วก็จะอันนี้อะไรฮะเนี่ยนี่มันเหรอครับ มันอะไรครับ
มันอ่อนมันอ่อน
มันเหรอ อ๋อเป็นมัน เนี่ยมีปลาทอดเสร็จสรรพเลย โอ้อันนี้ก็มีกระติบข้าวเหนียวด้วย โอ้อันนี้รถพร้อมเสิร์ฟมีอาหารมีเมนูทุกอย่างเลย <laughs> โอ้อันนี้ข้าวเหนียวเหรอ โอ้ยมีทุกอย่างแล้วผู้ชม โอ้มากขอบคุณมากครับโอ้มีข้าวเหนียวพร้อมเสิร์ฟเลยโอ้ สุดยอดแล้วนี่ของบ้านไหนนะครับของบ้านไหนนะครับ บ้านปากใกล้ โอ้ยดีใจจังเลยมีข้าวเหนียวด้วยโอ้ข้าวเหนียวเนี่ย อันนี้ข้าวเหนียวสดๆข้าวเหนียวยังไม่ได้อันนึ่งอันนี้นึ่งเสร็จสรรพแล้ว สุดยอดเลยโอ้ข้าวเหนียวงามมากเลยเนาะท่านน่ะ เป็นข้าวเหนียวแท้ๆเลย เนี่ยพาดูขบวนแต่ละขบวนท่านผู้ชม โอ้โหอันนี้เป็น
ของบ้านบะค่ะชุมชนบะค่ะหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งค่ะ
บ้านบะเนาะ
ค่ะหมู่หนึ่งค่ะ
อธิบายหน่อยสิครับมีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมเป็นผักปลอดสารพิษท่านผู้ชมชมอยู่ตรงนี้100กว่าคนบรรยากาศของบ้านบะเนาะครับโอ้อันนี้ลำนั้นอีกคันหนึ่งด้วย
เหมือนกันค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ข้างหลังจะเป็นโคมค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับ อ๋อ เนี่ยดูสิมีสารพัดผักเลยเนาะ สุดยอดท่านผู้ชมบรรยากาศ
ค่ะอันนี้จะเป็นประเพณีลอยโคมค่ะเสื้อชุดโคมอยู่ด้านหลังค่ะ
ครับ โอ้ด้านหลังเป็นรอยโคมเนาะ
ค่ะค่ะ
สวยงามมากปีนี้อลังการมากเลย สุดยอดเลยครับ นี่มีมะนาวอยู่ ติดกับผลบาเลย ปลอดสารหมดเลยเนาะครับอันนี้เป็นประเพณีโคมลอย โอ้ยเป็นโคมของบ้านบะประดับประดาสวยงามนะครับเนาะขอบคุณมากครับ อ๋อ โอเคสวัสดีครับ